สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะ มาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะให้สมาชิกได้รับชมกันนะสมาชิกนะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะสมาชิกอันนี้เป็นสูตรที่1นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะสมาชิกในคลิปนี้จะมีทั้งหมด2สูตรนะ เป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวเลยทั้ง2สูตรอันนี้หลักหน่วยล่างตัวเดียวอันนี้หลักหน่วยล่างตัวเดียวเหมือนกันเน้นๆนะสมาชิกนะ <coughs> เป็นสูตรที่2ในคลิปนี้มี1กับ2นะสมาชิกนะ สำหรับสูตรที่1นี้นะครับ <coughs> สูตรที่1นี้จะเดินยาวนะฮะ จะเดินทั้งหมดมาเดิน6งวดเลยฮะส่วนสูตรที่2นี้ จะเดินมาแค่5งวดเป็นสูตรระยะสั้นๆสูตรที่2เนี่ยนะ6งวดกับ5งวดเอาง่ายๆนะก็จะเป็นสูตรระยะสั้นๆนะฮะ <coughs> มันชนกันนะฮะ ถ้าตามสูตรมันจะชนกัน5งวดนี่ฮะแบบนี้ ชนกัน5งวด ฮะเพราะสูตรนี้5งวดสูตรนี้6งวดชนกัน ที่หลักหน่วยล่าง ทั้ง5งวดเลยนะครับแต่วิธีทำนี่ต่างกันนะสมาชิกนะสำหรับหลักหน่วยล่าง2สูตรนี้ก็ จะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับ ลงไว้ให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นงวดแรกสำหรับหลักหน่วยล่าง2สูตรนี้นะใครที่ชื่นชอบก็เตรียม กระดาษปากกา แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกัน ครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาดูสูตรที่1กันก่อนเดินมา6งวดสำหรับสูตรนี้นะครับ หน่วยล่างนะสมาชิกนะหลักหน่วยล่าง ตัวเดียว งวดแรกนะสูตรได้เลข5นะตัวเดียวพอออก75ก็ เลข5มาที่หลัก หน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่างตามสูตรถูกงวดที่1นะครับ งวดที่2สูตรหลักหน่วยล่างได้เลข0ตัวเดียวพอออก50เลข0นะก็มาที่หลักหน่วยล่าง เลข0ถูกเป็นงวดที่2นะถูกงวดที่2 เอามาต่อกันงวดที่3นะงวดที่3สูตร ได้เลข5ตัวเดียวนะที่หลักหน่วยล่างผลออก15เลข5ครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3งวดที่3หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะ สูตรขอแจ้งก่อนนะฮะสูตรประเภทนี้นะสมาชิกนะไม่ว่าจะเป็นเด่น หลักไหนก็ช่างถ้าเป็นเลขตัวเดียวนะ โอกาสมันจะมาน้อยนะสมาชิกนะตามสูตรนะที่ผมเคยทำมานะถ้ามันมาก็ถือว่าฟุกไปก็ถือว่าดีไปนะถ้ามันไม่มานี่ก็ กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวมันมายากอยู่แล้วเลข10ตัว เอาแค่ตัวเดียวสมาชิกคิดว่ามันมายากไหมฮะฉะนั้น นะครับก็ให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็ไปวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองสูตรเราไม่ต้องห่วงฮะผมมีวิธีคิดวิธีทำให้ทุกงวดทุกสูตรทุกคลิปอยู่แล้ว นะมันมีวิธีทำอยู่แล้วนะไม่ได้มั่วตัวเลขไม่ได้กุตัวเลขขึ้นมา แบบลอยๆนะฮะฉะนั้นก็สมาชิกก็แยกแยะวิเคราะห์เอาเองนะฮะเอางวดที่4นะสูตรได้เลข0ตัวเดียวผลออก70อ่ะเลข0ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับ งวดที่5สูตรได้เลข4ตัวเดียวผลออก64ผลออก64เลข4ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ตัวเดียวตามสูตร ถูกเป็นงวดที่5ครับ งวดที่6มาสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลข8นะมาชินะ ผลออก08เลข8ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูก6งวดนะฮะเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำงวดต่อไปนะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหน อันนี้ก็คือวิธีทำนะมีวิธีทำนะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็ นะครับ แคปสูตรไว้ได้เลยนะอ่ะ มาดูวิธีทำนะนำหลักหมื่นนำหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลัก10ล่างอีก1ครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้า ครั้งที่2อีก1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อย เลข3ตัวท้าย ครั้งที่1อีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่นะสมาชิกนะบวกกันดู5 5เป็นลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวก6ก็ได้6 6บวก4ก็ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4บวก4ก็ได้8 8มาบวกเลข1คงที่ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข9อ่ะ สูตรแรกนะได้เลข9ที่หลักหน่วยล่างอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะหน่วยล่างตัวเดียวเดี๋ยวผมจะนำมาเทียบให้ดูนะงวดนี้จะชนกันอีกไหมหรือจะไม่ชนกันนะสมาชิกนะอ่ะ แคปสูตรที่1ไว้ก่อนนะสมาชิกใครที่ชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ ไปเติม สูตรนะฮะถ้าชอบก็นำไปใช้นะสูตร ทุกสูตรอะนะมัน นะฮะ มัน ก็ติดดับนะทุกสูตรนั่นแหละฮะสมาชิกมีทั้งเด่นทั้งดับเอาง่ายๆ ฮะสมาชิกจะเชื่อหาเลขดับหรือเลข เด่นแค่นั้นเองนะก็ มันดับทั้ง10ตัวนั่นแหละนะถ้าจะพูดถึงเพราะว่ามันสูตรดับก็อีกเป็นสูตรแขนงหนึ่งนะฮะสูตรเด่นก็เป็นสูตรอีกแขนงหนึ่งเหมือนกันนะเด่นกับดับก็คาเข้ากันไปนะสมาชิกก็แยกแยะวิเคราะห์เอาเองนะ <coughs> งวดประจำวันที่นะครับ16/12/65รอลุ้นกัน สมาชิกนะผ่านไปแล้วสูตรที่1นะหน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข9เอามาดูสูตรหน่วยล่างเน้นๆนะสูตรที่2ในคลิปนี้นะฮะเดินมาสั้นๆสำหรับสูตรนี้นะครับ งวดแรกสูตรได้เลข0ตัวเดียวพอออก50เลข0นะก็มาที่ นะ หลักหน่วยล่าง ครับมาที่หลักหน่วยล่าง ครับ ถูกเป็นงวดที่1นะตามสูตร งวดที่1ตามสูตรนะสมาชิกนะ เอามาต่อกันงวดที่2นะงวดที่2ได้เลข5ตัวเดียวคนออก15หลักหน่วยล่างตัวเดียวตามสูตรได้เลข5ครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่2ถูกงวดที่2ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรเอางวดที่3สูตรได้เลข0ตัวเดียวนะฮะสูตรที่3ที่หลักหน่วยล่างนะฮะ เลข0นะครับ ก็มาที่หลักหน่วยล่างนะมาที่หลักหน่วยล่างตัวเดียว ตามสูตรถูกเป็นงวดที่3นะถูกเป็นงวดที่3นะสมาชิกนะ เอามาต่อกันงวดที่4งวดที่4สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลข4นะฮะผลออก6 4สูตรเป็นสูตรระยะสั้นๆเด้อสมาชิกเด้อนะ ได้เลข4ที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่ 4สูตรระยะสั้นๆหลักหน่วยล่างสูตรที่2ในคลิปนี้ ถ้าชอบนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะฮะ เอามาต่อกันงวดที่5งวดที่ผ่านมาหาสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวหาได้เลข8ผลออก08ก็ <coughs> ครับ ก็มาที่ หลักหน่วยล่างตัวเดียวก็คือเลข8ตามสูตร ถูกงวดที่5สูตรระยะสั้นสำหรับสูตรนี้ นะครับ ไปดูวิธีทำกันนะสำหรับสูตรนี้ <coughs> เนี่ยวิธีทำนำหลักหมื่นหลักพันบวกกัน2ครั้งมาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งนะ ได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะ แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยสำหรับสูตรนี้ไม่มีบวกคงที่นะฮะมาบวกกันดู5 5ลงท้ายด้วยเลข0ครับ0บวก5ก็ได้5 5บวก8ก็ได้เลข3ฮะ3บวก6ก็ได้9ฮะ9บวก4ฮะลงท้ายด้วยเลข3อ่ะ สมาชิก มันไม่ชนกันฮะงวดนี้2สูตรนะครับสูตรนี้นะครับ2สูตรนี้วิธีคิดต่างกันนะฮะนี่ฮะ ผมเทียบให้ดู ฮะแต่มันชนกันมาทั้ง5งวดทั้ง2สูตรเลยแต่วิธีคิดต่างกันนะงวดนี้ไม่ชนนะฮะได้3กับ5อ่ะสมาชิก เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูคิดว่าเลข3กับเลข5จะมาที่หลักหน่วยล่างไหมงวดนี้ ครับอ่ะสำหรับสูตรนี้ได้เลข3นะสมาชิกนะได้เลข3อ่ะพิจารณาเอาดิ งวดประจำวันที่ 16/12/65 สังเกตดูนะฮะ ผมว่าน่าจะ หลักหน่วยล่างงวดนี้น่าจะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่ามันมาเลขคู่3งวดแล้ว ถ้าย้อนขึ้นไปดูว่า ถ้ามาหลักหน่วยนี้เลขคู่หรือเลขคี่ถ้ามา3งวดแล้วมันจะสลับนะอันนี้มันมาครบ3งวดแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่นะถ้าเป็นเลขคี่ก็2สูตรนี่แหละ นะทั้ง3กับ9เนี่ย ผมเทียบให้ดู อันนี้มัน6งวดนะอันนี้มัน5งวด อันนี้ตั้งแต่เลข0นี้ ถ้าเทียบกันดู ก็จะเป็น ที่เลข0นี้ลงมา อันนี้เลข8อ่ะอันนี้ ชนกันที่เลข0ออก50หลักหน่วยอันนี้ชนกันที่เลข5มาเลข5หลักหน่วยอันนี้ชนกันที่เลข0มาเลข0หลักหน่วยอันนี้ชนกันที่เลข4 4ก็มาที่หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข8 8ก็มาที่หลักหน่วยงวดนี้ไม่ชนกัน จับทั้ง2ตัวเลยฮะชุดสรุปผมก็จะมีนะฮะเป็นเลขคี่ฮะงวดนี้ชุดสรุปล่างชุดสรุปหลักหน่วยล่างนะ จะมี3ผมจะตัดเลข1ทิ้งตัวเดียวจะมีเลข3เลข3เลข5เลข7เลข9นะฮะจะมี4ตัวนี้ เดี๋ยวจะไปตัดทิ้งอีกเพราะมันเยอะนะฮะผมก็จะเน้นไปที่3กับ9ก็แล้วกันที่หลัก หน่วยล่าง ก็ตามสูตรนี้เลยนะฮะชุด หลักหน่วยล่าง เอาวันนี้ดูหลักหน่วยล่าง เทียบชน2สูตรแล้วพรุ่งนี้ นะฮะพรุ่งนี้มาดูหลัก10ล่างกันมั่งนะสมาชิกนะหลัก10ล่างเทียบชนกัน2สูตร นะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันเพื่อเป็นทางเลือกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ